โอเคบ่ โอเคบ่ เสา แสงสว่าง มืดจัง เย้ สว่าง สว่าง สวัสดีจ้าทุกคน ทำไมมืดจังเลย ทำไงดีถึงจะสว่าง มันมืดจังเลย มานั่งให้ยุงกัดอีกแล้วจ้าทุกคน สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดี <laughs> มาอีกแล้ว มาเพราะความคิดถึงเด้อจ้า เฮ้ย คัน ท่านได้เนี่ย บ่ทันได้เฮ็ดหยังยุงก็ก่อยแล้ว ทำไมมันยากจังเลย เดี๋ยวนะจ๊ะ <laughs> มันมืดมืด <laughs> มองหน้าตัวเองไม่เห็นเลย ไม่มีที่นั่ง โอ้ยเนาะ แย่เลย หัวฟูๆ นี่แหละ วันนี้หนาวๆ เนาะ ฝนตกจ้าทุกคน สวัสดีเด้อจ้าทุกคน เดี๋ยวหาส่องแต่ของว่าท่านพออยู่จ้ะ ใครมาบ้างเนาะ <laughs> มองไม่เห็น แสงมันสะท้อน จะย้ายที่ดีไหม ไม่มีที่จะนั่งเลยเนาะ เอายังไงเนาะ เอายังไงดีเนาะ <laughs> หาที่นั่งเหมาะๆ ตรงนี้ก็มืดอยู่ดี นี่ หาที่นั่งไม่ได้เลย ข้างในก็อากงเปิดทีวีดังลั่นเลย มา มาจ้ะ ยังหาบ่อนบ่เหมาะ ผู้ใดเข้ามาเนี่ย ท่านได้เบิ่งอยู่จ้ะ ขอบคุณเด้อจ้ะทุกคน สวัสดีทุกผู้ทุกคนเด้อจ้ะ สวัสดีจ้า เดี๋ยวนะ โอ้ บ่าวเหลิม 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 สวัสดีจ้า บ่าวเหลิม รอต่อต่อ แชนแนล ป้าเจียม สวัสดีครับ สวัสดีจ้า บ่าวเหลิม ขอบคุณหลายๆ เด้อ บ่าวเหลิม ป้าเจียมสวัสดีค่ะว่าซั่น love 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 จ้า love love <laughs> จักสิไลฟ์ได้จักนาทีเด้เนี่ย มันบ่มีบ่อนนั่งนะจ๊ะ สาวตื้อ สาวตื้อกินเที่ยว สวัสดีจ้า สาวตื้อ นะจ๊ะ บ่าวเหลิมก็บอก love love นะจ๊ะ บ่าวเหลิมก็บอกเฝ้าๆ เด้อครับ เฮ็ดงานครับ ครับ <laughs> ขอบคุณหลายๆ จ้า บ่าวเหลิมขอบคุณหลายๆ สาวตื้อก็หวัดดีจ้า สาวตื้อ หวัดดีนะคะ หวัดดีเด้อจ้า มาช้าค่ะ ป้าเพิ่งจะเริ่มจ้ะ นั่น ดับไปแล้ว <laughs> หลอดวะเนี่ย คือดับวะ เป็นอะไรหนอ ขอเวลาแป๊บหนึ่ง